สวัสดีคลองลาน ต่อจากที่พวกเราไปเที่ยวช่องเย็นมากันนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงน้ำตกคลองลานกันแล้วค่ะ จากช่องเย็นมาที่น้ำตกคลองลานนะคะ ระยะทางประมาณ สี่สิบ กว่ากิโลค่ะ ตอนที่มาถึงก็ประมาณบ่ายสองค่ะแต่ดูเหมือนว่าน้ำตกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ทุกคน แต่วันนี้คนมาเที่ยวเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นวันอาทิตย์ พอมาถึงแล้วนะคะ พวกเราก็จะมาเดินเล่นกันก่อนเลยค่ะ บอกได้เลยว่าธรรมชาติช่วงหน้าฝนคือสวยมากเลยค่ะ เขียวขจี ตอนนี้น้องบางก็ใส่ชุดเตรียมที่จะเล่นน้ำกันแล้วนะคะ แต่ยังไม่ให้เล่นค่ะ ตอนนี้พวกเราก็จะเดินเข้าไปข้างในกันแล้วนะคะ มองมุมนี้น้ำตกคือสวยมากเลยค่ะไปค่ะทุกคนไปดูบรรยากาศน้ำตกด้านในกัน พอมานั่งมุมนี้แล้วมองน้ำตกคือสดชื่นมากเลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะพาน้องปางไปเล่นน้ำกันแล้วนะคะ จุดที่เล่นน้ำก็จะไม่ไกลจากที่เราจอดรถมากเท่าไหร่ค่ะบ่ายๆอากาศดีนะคะ ไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็มีฝนปล่อยๆนะคะ แต่ก็ไม่ได้ตกหนักมากค่ะ ตอนนี้เราก็ลงมาเล่นน้ำกันที่ลำธารกันแล้วนะคะ ตรงจุดนี้น้ำไม่ค่อยลึกมาก สามารถเล่นน้ำได้ค่ะ น้ำเย็นสบายมากเลยนะคะ น้ำใสมากเลยค่ะ วันนี้พวกเราก็จะเดินทางกลับพิษณุโลกกันแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย